All the hallmarks of Dijon so many decades ago. What an extraordinary few corners as they were trading literally blows. But it's Mahfouz come out in front.
The final lap, Rosberg looks at the inside. De Angelis keeps the door shut. Jochen Rindt Curva for the last time, and it's now that Rosberg must get alongside if he's going to win the race. He's tucked in, he's alongside, the checkered flag is waiting, and they're side by side, but Elio De Angelis it is.
อย่าลืมนะครับทุกครั้งว่าตอนที่เราจะตัดเนี่ย แกะกล่องมาก็จะมีอะไรมีคู่มือนะมีใบรับประกันแบบนี้เอาง่ายนะฮะสแกนนี่เลยครับ คิว อาร์ code นี่สแกนปุ๊บมันจะเข้ามาที่ ไลน์ เป็น ไลน์ แอดของ เอ็ม เอส นะฮะก็ในนั้นก็จะมีแนะนำสินค้าทุกอย่างมีมีวิธีใช้มีวิดีโอมีคลิปอะไรต่างๆเข้าไปได้แล้วก็ไปกรอกใบรับประกันในนั้นสะดวกไม่ต้องไปส่งไม่ต้องอะไรนะครับหรือถ้าเกิดไม่สะดวกแอดไลน์ก็ง่ายๆก็กรอกแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาซื้อที่ไหนส่งมาที่นั่นเสร็จแล้วก็มีคู่มือแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะก็จะในคู่มือเนี่ยจริงๆแล้วก็มีบอกไว้หมดอะแต่เดี๋ยวผมมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเราใช้ได้ตัวเดียวกันหมดเลยก็คือจริงๆเครื่องเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะหมายความว่าเมื่อชาร์จเต็มมันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์เมื่อใช้ตกลงไปจะอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับโอเคที่ติดไปกับเครื่องเลื่อยวงเดือนเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ขนาด สอง แอมป์นะฮะจะมีขนาดบางอย่างนี้นะสอง แอมป์มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากเปลี่ยนให้มันใช้งานได้นานขึ้นก็ซื้อ สี่ แอมป์ไป สี่ แอมป์หรือ สาม แอมป์ก็ได้นะครับเราใช้แบบ สอง แอมป์เนี่ยสอง แอมป์เนี่ยนะฮะสองก้อนก็ได้ก็จ่ายเงินแค่เพิ่มเงินแค่สามร้อยบาทจากราคาปกติหกร้อยบาทก็แค่สามร้อยบาทแต่ต้องซื้อพร้อมเครื่องนะครับมาซื้อทีหลังขออนุญาตคิดราคาเต็มนะครับอ่ะจากนี้ไปแล้วมีอะไรอีกแบตเตอรี่มันมีอยู่อย่างนี้มันมี สอง แอมป์จริงๆมันมี หนึ่งจุดห้า แอมป์ สอง แอมป์ สาม แอมป์แล้วก็ สี่ แอมป์ราคาแตกต่างกันไปนะครับก็เลือกซื้อได้นะครับส่วนที่ชาร์จก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เอ่อที่ชาร์จมีหลายรุ่นถ้าได้ไปไม่เหมือนอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจเรามีหลายรุ่นเป็นสีเขียวก็มีนะฮะมีหลายรุ่นเสร็จแล้วเนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้เวลาเราไปใช้งานอย่าใช้จนแบตหมดนะฮะเวลาชาร์จเสียบเข้าไปอย่างนี้ฮะสไลด์ลงไปถ้ามันเข้าเลยก็คือไฟแดงขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันร้อนถ้าเราใช้เสร็จมาใหม่ๆแล้วร้อนมันจะชาร์จไม่เข้าจะเป็นไฟเขียวเป็นไฟเขียวแบบนี้นะฮะอันนี้ถ้าเกิดเราจับได้เลยมันอุ่นๆหรือมันร้อนเนี่ยไม่ต้องตกใจมันยังชาร์จไม่เข้าก็เสียบแช่ไว้เลยครับเสียบคาไว้จน พอมันเย็นตัวมันก็จะชาร์จเข้าเองนะครับอันนี้เป็นระบบ safety ของเขา ก็อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่แรกว่าเราจะเป็นสอง สองแอมป์สองก้อนก็ได้นะครับ มาดูฟังก์ชันของไอ้เจ้าเลื่อยวงเดือน อันนี้จะเห็นว่ามีสนงสนิมหน่อยเพราะอันนี้ใช้เยอะ ลูกค้าอยากลองใครลองก็จะใช้ตัวนี้เอาไปทำงานจริงต่อโต๊ะต่อนู่นต่อนี่เอาไปทำทำจริงก็ สะดวกสบายเริ่มจากนี่เลยเห็นคล้ายๆไม้บรรทัดนี่มีตัวล็อกนี่ ก่อนที่จะ ดัน ตัวเครื่องเข้าไปตัดชิ้นงานให้หมุน หมุนเครื่องก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ คือไว้ทำอะไร เอาไว้ เป็นบอกว่าเราจะตัดไม้กี่เซนนะครับสมมุติตัดไม้กี่เซนก็ตาม ระยะห่างจากนี่ถึงใบเลื่อยก็คือจำนวนเซนเท่านั้น นึกออกไหมฮะผมมติผมตั้งไว้เอางี้ ตัวตัวขีดอยู่ตรงนี้นะฮะผมตั้งไว้สิบเซน นะครับ ก็แปลว่า ก็แปลว่าถ้านี่เป็นไม้ ผมเอานี่มาเป็นตัวอย่างแล้วกัน มันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ มันก็จะประคองคุณให้เลื่อยตรงได้สิบเซนยาวไปเลย นะครับมันก็จะประคองให้ให้คุณเลื่อยง่ายๆตรงๆกันนะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันที่หนึ่งคุณคุณจะตัด ห้าเซนก็ได้หกเซนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้มาดูว่าถ้าเราเอียง ถ้าเราต้องการตัดให้มันมีกี่องศา เห็นสเกลตัวนี้ไหมฮะ ศูนย์ สิบ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือไปเป็นตัวเลื่อนฐานตัวนี้เวลาตัดไม้สี่สิบห้าตัดไม้สามสิบองศาเวลาเข้ามุมเข้าอะไรใช้ตัวนี้ นะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมปรับเห็นตรงนี้ไหมฮะมีขีดอยู่ ผมต้องการตัดสามสิบองศาอีกตัวหนึ่งผมตัดเจ็ดสิบผมเข้ามุมสามสิบ เจ็ดสิบ ขันล็อก นะครับ มันจะเอียงแบบนี้ฮะดูอย่างนี้มันจะเอียงแบบนี้เห็นไหมฮะ มันจะเอียงแบบนี้ครับก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ แค่นี้ โอเค สามสิบองศานะครับ อันนี้คือตัดสามสิบองศา มันจะตัดได้สูงสุดสี่สิบมิลนะครับไม้หนาสี่สิบมิลถ้าเกิดตัดเก้าสิบองศาตัดได้ห้าสิบ ห้าสิบสี่มิลอันนี้ผมตัดเก้าสิบองศา นะครับ มองเห็นนะฮะ อันนี้ก็ทำงานง่าย เราไม่ต้องกลัวผิดพลาดเพราะว่า เราปรับจากนี่เลยเข้ามุมสี่สิบห้าแล้วก็ ปรับที่ตัวนี้มันมีสเกลให้นะครับ ส่วน เราตัดไม้หนาไม้บางเนี่ย มีความสำคัญว่าไอ้เจ้าใบเราเนี่ยจะต้องกินเลยไม้ไปเท่าไหร่ นึกออกไหมฮะสมมุติว่าไม้บางๆแล้วเราตัดเต็มหน้ามันอย่างเงี้ยไอ้ส่วนที่ยื่นออกไปเนี่ย มันก็จะเยอะพอมันเยอะปุ๊บมันจะเกิด back kick เมื่อใบเนี่ยมันลงมาลึกเกิน เนื้องานมากเลยนะครับก็ต้องปรับตัวนี้ฮะ ที่ตัวนี้ ยกฐานมันขึ้นเพื่อให้ได้ เวลาเราตัดเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการ kick back นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ลองดูเลยนะ เห็นไหมฮะ คือ ปลายเศษของการตัดเนี่ยมันจะมันจะออกมาสวยกว่าเห็นไหมฮะอันนี้คือตรงตรงหลุด งานจะออกมาชิ้นงานจะออกมาได้สวยกว่า ไม้มันจะเป็นขุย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 ถ้าเราตัดมีความสูงเอ่อระยะห่างมากๆกันนะฮะก็ปรับด้วยตัวนี้ฮะมีฟังก์ชันตัวนี้เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ดูที่ใบนะ ดูที่ใบนะฮะมันก็จะ มีความเดี๋ยวผมหมุนนี่ขึ้นมาก่อน ไอตัวไอเจ้าตัวฝาครอบนี่ก็เป็นเรื่อง safety ของเขานะฮะ ผมปรับที่ใบเห็นไหม เห็นไหมฮะดูกล้องดูนะฮะ เห็นไหมสมมติว่าตัดตัดไม้บางเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมานิดเดียวก็เป็นเศษสามส่วนสี่ของชิ้นงานนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ผมตัดไม้หนาผมก็เอาลงไปคือให้มันให้มันโผล่ออกมาแค่เศษสามส่วนสี่นะฮะ นี่นะ ปรับได้ สมมุติว่าเราตัดสมมุติเราตัดไม้ไม้บางโอเคก็หมุนล็อกตรงนี้ แล้วก็ตัดได้เลยเห็นไหมฮะ ถ้าตัดไม้หนา ก็ปรับตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหม ก็ได้เลย ตรงนี้ก็เอ่อกล้องจับตรงนี้ฮะกล้องจับตรงนี้ จะมีองศาบอกเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีองศาบอก มองเห็นไหมไม่รู้ตรงนี้มีสเกลอ่ะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบสี่นะฮะนั่นคือความหนานะครับมันปรับได้อย่างนี้ คือฟังก์ชันมันเยอะมากต้องอธิบายกัน นะ ส่วน เจ้านี่ก็คือ ฝาครอบ ก็คือ safety นะครับ ลูกศรบอกว่าใบหมุนทางไหน เวลาเราใส่ใบอ่ะเห็นไหมฮะ มันบอกว่าใบหมุนทางไหนก็คือหมุนไปทางด้านโน้นด้านซ้ายอะนะด้านขวาขอโทษ นะครับ คราวนี้วิธีใช้งานเรากดมันไม่เข้า เดี๋ยวนี้ของเกือบทุกอย่าง เกือบทุกอย่างเลย เอ่อที่เราจะผลิตขายไปทั่วโลกได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราจะต้องมีระบบ safety ทุกอย่างนะครับเจ้าตัวนี้เจ้าปุ่มนี้ คือ safety ตอนนี้ผมเหนี่ยวไกไม่ไปเห็นไหมฮะ
โฟกัส safety นะ
นี่นี่นะครับปุ่ม นี่นะครับปุ่ม safety คือถ้าผมเหยียบกดไกลอย่างเงี้ยกดไม่ไป คุณต้องกดปุ่มเอานิ้วโป้งกดอย่างนี้นะฮะ นิ้วโป้งกดแล้วก็กดไกลลงไปก็จะไปละ นะครับ แค่นี้ง่ายๆพอเรากดไปไปปุ๊บปล่อยได้เลย นะครับแค่เริ่มกดครั้งแรกเอานิ้วโป้งกด นิ้วชี้ เหนี่ยวไกนะครับก็จะไปได้เลย คราวนี้มาถึง เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของใบ เห็นปุ่มนี้ไหมฮะ นี่คือปุ่มล็อกล็อกใบ เวลาเราจะหมุนใบตรงนี้จะไปล็อกให้เวลาเราถอดเข้าถอดออกได้ง่ายก็จะมีในกล่องจะมีหกเหลี่ยมไปให้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองถอดใบให้ดู ที่สำคัญที่สุดเลย เอาไปใช้แล้วเฮ้ยทำไมขันไม่ออกขันไม่ออกมันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นเกลียวซ้าย ธรรมดาเราขันขวาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยคือเข้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยคือออกอันนี้กลับทางฮะ กลับทางคือ น็อตมันเป็นเกลียวซ้ายเพื่อมันกันหลุดเวลาเราใช้งานไปเนี่ยไอ้นี่หมุนขวาน็อตเราใช้ยิ่งใช้มันจะยิ่งแน่นไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยดีไซน์เป็นน็อตเกลียวซ้ายมา เราทำยังไงเวลาเราเราจะขันออกกลายเป็นหมุนขวาฮะ ขันออกกลายเป็นหมุนขวาอย่างนี้ เห็นไหมฮะต้องหมุนขวานะฮะมันเป็นเกลียวซ้าย ขันออก คราวนี้ผมพูดรวมไปเลย คือคือตอนขันออกเนี่ยถ้ามันถ้าเราไม่เอามือกดตรงนี้ไว้เห็นไหมฮะมือผมมากดตรงนี้ไว้ มันคือตัวล็อกตรงด้านหน้าของเครื่องนี่นะครับ นี่นะฮะ มันคือตัวล็อกล็อกไม่ให้แกนหมุนนี่นะครับ คราวนี้เอาออกได้ไงเอาหมุนนี่ขึ้นมา จับดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยครับง่ายๆคราวนี้เมื่อใบคุณเสียหรือถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนใบไปซื้อซื้อตามท้องตลาด มันมีขายนะฮะร้านส่วนใหญ่มีแต่สมมติไกลบ้านหาซื้อไม่มีมันเป็นแบบนี้มา จะยี่ห้ออะไรก็ตาม มันเป็นแบบนี้มารูใหญ่กว่าเห็นไหมครับรูใหญ่กว่า เขาก็จะมีแหวนมาให้ ตึง ก็สำหรับสำหรับเครื่องเราก็ยังใหญ่ไปนิดนึงเราจะมีแหวน ในในเครื่องเราจะมีแหวนสแตนเลสอย่างนี้แถมไปให้นะฮะจะมีแถมไปให้มันก็คือ ไปอยู่ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอ่ะผมลองใส่ให้ดูเลย ง่ายๆไม่มีอะไรเอามือจับไว้ต้องจับไอ้นี่ไว้มันก็จะไม่มีอะไร เอาแหวนใส่ แค่นี้ครับลงละ อย่าลืมนี่มันมีบ่านะฮะบ่า แล้วก็น็อตคราวนี้เอ๊ะทำไมขันไม่เข้าอย่าลืมมันคือเกลียวซ้ายเมื่อคุณจะขันเข้าคุณต้องหมุนซ้ายฮะ ขันออกหมุนขวา เห็นไหมฮะอันนี้ลืมกันประจำเลยอันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องที่อยากเน้นเลยว่า มันคือเกลียวซ้ายนะเดี๋ยวไปขันกันซะแรงเดี๋ยวจะเกลียวพังซะ อ่ะ คราวนี้ก็ต้องขันให้แน่น นะครับ เราขันมันแน่นไม่ได้เพราะมันหมุนตามถูกไหมพอใบเข้าแล้วก็ปล่อยนี่ได้ ก็มากดตรงตรงตัวล็อก ตรงตัวล็อกใบพอลงกึ๊กก็หมุน แค่นี้พอแล้วครับ แค่นี้อยู่แล้ว แค่นี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยมันมีความเร็วรอบผมขอดูด้วยนะ อยู่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีก็คือไม่มีโหลด ไม่มีโหลดคืออะไรคือเรากดตัวเปล่าเนี่ย สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที นะครับ ก็เป็นความเร็วของมันนะครับ ส่วน ถ้าเราตัด ตัดไม้แบบเก้าสิบองศาก็คือตัดตรงๆอย่างเงี้ย มันได้ความหนาของไม้ห้าสิบสี่มิลเยอะนะห้าสิบสี่มิลก็เยอะอยู่ ส่วนถ้าเราตัด สี่สิบห้าองศาจะได้ความหนาของไม้สี่สิบมิล นะครับใบเราเนี่ยเป็นใบเขาเรียกใบสิบหกมิลก็คือรูเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟัง ที่เราทำไมต้องมีแหวนรองไอ้เจ้ารูตัวนี้ก็คือรูสิบหกมิล นะครับ เดี๋ยวผมย้อนมาพูดเรื่องเรื่องใบนิดนึงไอ้เจ้าใบเนี่ยความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ตรงความคมตรงด้านนี้ รู้ไหมว่าที่มันจะเสียได้ง่ายๆคืออะไร ที่มันทำให้มันคมลดคมได้ง่ายสุดก็คือ เหงื่อจากมือเรา หรือความชื้นของไม้ที่ตัดความชื้นของไม้ที่ตัดเนี่ยยังสู้เหงื่อจากมือเราไม่ได้เหงื่อจากมือเราเนี่ย ทำทำมันมี ทำให้เกิด สนิมได้ง่ายเมื่อเป็นสนิมปุ๊บ จะหมดความคมลงก็ เร็วเลยล่ะนะครับเวลาใช้งานเสร็จทำไงเช็ดให้แห้งหรือว่ามันแห้งอยู่แล้วก็เอาโซเนกพ่นตรงบริเวณนี้นะฮะหรือเอา จาระบีสเปรย์พ่นก็ได้นะครับมันก็จะ คงความคมอยู่ได้อีกนาน ความสำคัญถึงนี้คือ นอกจากเรารับประกันแบตเตอรี่ถึงหนึ่งปีแล้วตัวเครื่องเราก็รับประกันถึงหนึ่งปีนะฮะทั้งทั้งตัวเครื่องและแบตเตอรี่รับประกันหนึ่งปีมีปัญหาอะไรส่งรูปส่งวิดีโอได้แล้วก็จะ รีบดูให้แล้วตามเหตุที่เกิด อย่าลืมว่าพวกนี้ถึงมันจะเป็นแบตเตอรี่มันก็โดนน้ำไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยตัดเป็นแบตเตอรี่โดนโดนแดดโดนฝนได้ไม่ใช่โดนแดดได้โดนฝนไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างหนึ่ง มีหลายคนบอก เอ๊ะใช้แบตเตอรี่แล้วกลัวฝนด้วยเหรอกลัวครับ มันก็คือเป็นไฟฟ้าอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าโวลต์มันไม่เท่ากันเท่านั้นเองมันสูงมาก เราต้องกดเครื่องให้หมุนก่อนเราถึงจะดันเข้าไปหาชิ้นงานได้ดูนะครับ สมมุติเราตัดไม้บาง เราต้องปรับปรับที่นี่ฮะ ฐานของไอ้เจ้าเนี่ยยกสูงขึ้น แล้วก็ล็อกมันซะเวลา เวลาเราตัดมันจะไม่เกิดอาการ kickback เห็นไหมฮะชิ้นงานมันจะออกมาสวยข้างล่างไม่มีรอย จะไม่มีรอย แตกของไม้นะครับ คราวนี้ลองมาตัดสี่สิบห้าดูบ้างก็จับเจ้าหน้าแปลนนี้มันนอนๆอย่างนี้เลยนะฮะ ทุกครั้งนะครับอย่าลืมว่าต้องกดเครื่องให้หมุนก่อน ประมาณนี้ อ่ะคราวนี้ลองตัดสามสิบองศาดู นะครับก็มาปรับที่มุมนี้มุมเดียวนะครับ อันนี้สามสิบองศาครับ ทำงานง่ายสะดวกสบายไม่ต้องไปนั่งลากสายไฟให้เขาเรียกอะไรนะเมื่อยตาตุ่ม อันนี้สามสิบองศาครับได้เนื้องานเรียบๆอย่างนี้ นี่ครับตัดสามสิบองศาลองกล้องลองโฟกัสดูนิดนึง